มีความสุขกันทุกคน วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศก็แจ่มดี ฝนฟ้าก็คงจะคลายลงไปบ้าง อากาศเย็นสดชื่น ญาติโยมก็เตรียมตัวมาวัดมาทำบุญกันแต่เช้า จิตใจฝักใฝ่ในบุญกันตลอดเวลา มีโอกาสมีเวลาก็รีบมา จุดสำคัญ ตื่นขึ้นมาต้องรีบรู้ใจของเราก่อนเพื่อน รีบรู้ใจ รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ความปกติของใจ รู้ การเกิดการดับของใจ เป็นงานชิ้นเอก เป็นงานชิ้นโบแดง ที่จะต้องรู้เท่าทันใจศึกษาเรื่องชีวิตของตัวเรา การเกิดการดับของใจ การเกิดการดับของขันธ์ห้า การ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ก่อนที่จะเป็นปัญญาได้เราก็ต้องเจริญสติ สร้างบารมี ปรับสภาพใจของเราให้อยู่ในความอ่อนโยน ให้อยู่ในความอ่อนโยน ให้อยู่ในความสะอาด ให้อยู่ในความปกติ ใจของคนเรานี่เกิดมานาน ทุกเรื่องทุกเรื่องเราต้องดูต้องรู้ต้องแก้ไขตัวเรา ดูจนกระทั่งตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งถึงเวลานี้ทั้งพระทั้งชีทั้งโยม พระเราชีเราก็ต้องพยายาม ให้เป็นทวีคูณเพราะว่าเราสมัครใจเข้ามาศึกษาชีวิตของเรา พิจารณาปฏิสังขายโย กับประมาณในการขบฉันของตัวเรา แยกแยะให้ได้ความอยากความหิว ความหิวเกิดขึ้นที่กายความอยากเกิดขึ้นที่ใจ เราต้องแก้ไข เราดับความอยากไม่ได้เราก็ไม่ทำตาม พิจารณาดีๆนะ ทั้งพระทั้งชี อะไรไม่อร่อยก็ไม่ต้องเอามันบอกว่างั้นกิเลสสั่ง บอกว่าเอาเฉพาะสิ่งที่มันอร่อยอร่อยเมื่อเอาน้อยๆก็กลัวไม่อิ่มมันบอกว่าเอาเยอะๆเอาเยอะไปแล้วก็ทานไม่หมดทานได้นิดเดียว เพราะว่ากิเลสมันเป็นตัวสั่ง เราต้องพยายามอย่าไปทำตามกิเลสพยายามดับพยายามละ มองซ้ายมองขวามองบนมองล่างมองกลางใจของตัวเรา ใจของเรายังไม่ ปัญญายังไม่รู้เท่าทันใจก็ใช้สมถะเข้าไปดับ เข้าไปหยุด หยุดให้สงบหยุดให้นิ่งความสงบความนิ่งนั่นแหละเขาเรียกว่าความปกติ อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา เราพยายามรีบตักตวงสร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นในกายคนนี้ ก่อนที่เขาจะแตกจะดับ เขาเกิดมา ในภพมนุษย์วิญญาณมาสร้างภพมนุษย์ขึ้นมา พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติเข้าไปค้นคว้าทำความเข้าใจ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแจงให้ถูก ในกายนี้มีกี่ขันธ์มีกี่กอง ซึ่งมีหนังห่อหุ้ม เรามองเห็นตั้งแต่เป็นก้อน ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง ในหลักธรรม เป็นแค่เพียงภาพลวงตาแต่ในทางสมมุติสัจจะความเป็นจริง นั้นมีอยู่ ความเป็นจริงทางวิมุตติ มีตั้งแต่ ภาพมายาแต่ใจของเรามาหลงมายึดมาติด นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละที่จำแนกแจกแจงออกให้ รู้ให้เห็น ว่ากายนี้ประกอบขึ้นมาด้วยอะไร ซึ่งมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีขันธ์ห้ามีวิญญาณเข้ามาครอบครองเข้ามายึด ก็ตัวใจเรานั่นแหละ ใจของเรานี่หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมาอยู่ในภพมนุษย์เขาอาจจะเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ขึ้นสวรรค์ลงนรก สารพัดอย่าง จนกว่ามาอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้า มันฝึกฝนตัวเรา ค่อยพัฒนาจิตใจ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาได้รับการศึกษาได้รับการเรียน ผ่านกาลผ่านเวลามีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี อะไรดีอะไรชั่วอะไรเป็นกุศลอกุศล มีปัญญารู้ แล้วก็รู้จักแก้ไขตัวเรา แล้วก็ มีตั้งแต่ปัญญาของพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบหลักความจริงของชีวิต เรื่องอริยสัจความจริงอันประเสริฐสี่ เรื่องของอนัตตาหลักของอนัตตาการปล่อยวาง เราต้องพยายามทำให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา การขัดเกลากิเลสกิเลสหยาบก็มีกิเลสละเอียดก็มี กิเลสเกิดขึ้นที่กายเกิดขึ้นที่ใจ พวกนิวรณ์ธรรมต่างๆมลทินต่างๆมีอยู่ในใจของเราทุกคนจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง ทุกคนก็ปรารถนาที่ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น บางคนก็เดิน เขวไปเขวมายังไม่ตรงบางคนก็ เดินตรงยังไม่ถึงจุดหมาย ก็ต้องพยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่อยู่ตลอดเวลา พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร เราพยายามทำ อย่าไป เสียดายอะไรอาวรณ์กับกิเลสเล็กๆน้อยๆเราพยายามเอาทรัพย์ที่สูงคือความบริสุทธิ์ของใจ ตื่นขึ้นมาเรารีบรู้ใจของเรารีบรู้กายของเราการเจริญสติที่ต่อเนื่องเป็นอย่างนี้ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้คำว่าใจวิเวกวิเวกจากอะไรล่ะวิเวกจากกิเลสวิเวกจากการเกิดวิเวกจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเราได้ยินได้ฟังตั้งแต่ชื่อ แต่เราพยายามรู้ให้เท่าทัน ตัววิญญาณนั่นแหละตัวขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้าตัวกายนี่ก็ตัวหนึ่งในขันธ์ห้า ตัวความคิดตัวอารมณ์กองสังขารต่างๆมีอยู่ในกายของเราหมด เน้นแต่ว่า เราจะ เจริญสติเข้าไปรู้ทันหรือไม่เท่านั้นเอง แล้วการสร้างตบะบารมี ใจของเรามีความเสียสละมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ใจของเราอยู่ในพรหมวิหารความเมตตา หรือไม่หรือว่ามีตั้งแต่ความแข็งกระด้างมีตั้งแต่ความเห็นผิด ความเห็นผิดในหลักธรรมคือใจยังคลายจากขันธ์ห้าไม่ได้ยังแยกรูปแยกนามไม่ได้ นี่ความเห็นผิดนี่ แต่ยังถูกอยู่ แต่มันก็ถูกอยู่ในระดับครึ่งครึ่งกลางๆคือเป็นสัมมาทิฏฐิฝักใฝ่ในบุญในกุศลอยู่ แต่ยังจำแนกแจกแจงยังแยกรูปแยกนามไม่ได้ยังหงายจากของที่คว่ำไม่ได้ ก็ยังเห็นผิดในส่วนนามธรรม คือยังเดินปัญญาขั้นสูงไม่ได้เพราะกำลังสติไม่ค่อยจะเจริญกัน การหายใจเข้าออกก็หายใจมาตั้งแต่เกิด พอเกิดแล้วก็หายใจเลยถ้าขาดการหายใจก็ หมดสภาพแต่ไม่ค่อยจะสนใจ หายใจเข้าหายใจออกเป็นอย่างไรหายใจหยาบหายใจละเอียดเป็นอย่างไร มีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย การแยกรูปแยกนามใจของเราเบาบางจากกิเลส น้อมใจเข้ามาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ละอายเกรงกลัวต่อบาปนั่นแหละเขาเรียกว่า โสดาบัน เขาเรียกว่าใจน้อมเข้ามาสู่หลัก พุทธศาสนา เอาอาศัย เคารพ พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งใจก็น้อมเข้ามาก็เรียกว่าโสดาบัน มีใจที่ฝักใฝ่ในบุญ ทีนี้กิเลสการขัดเกลากิเลสอีกกิเลสความโลภละความโลภละความตระหนี่เหนียวแน่นมีการอนุเคราะห์มีการช่วยเหลือ เบาบางลงไปอีก เราเรียกว่าอนาคามีผู้เบาบาง จากกิเลส เบาบางจาก กิเลสหยาบต่างๆมีเป็นผู้ให้ผู้เอาออกผู้คลายผู้ช่วยเหลือ ใจก็เบาบางลงไปเรื่อยๆโดยการให้โดยการให้ทานโดยการเอาออกในหลักธรรมท่านเรียกว่าอนาคามี ผู้เบาบาง การเจริญสติเข้าไปอบรมใจควบคุมใจ ละกิเลสละเอียดลงไปใจคลายจากขันธ์ห้า ใจ อยู่ในความปกติใจอยู่ในความว่างว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสถึงจะดับความเกิดไม่ได้หมดจด ก็เข้าสู่หลักของ อริยสัจเห็นความจริงอันประเสริฐ ก็เข้าสู่อรหัตตมรรคอรหัตตผล ทรงความว่างไว้เป็นอารมณ์ กระโดดเข้าถึงตัวเรือนทรงความว่างนะเขาเรียกว่าเข้าเขตอริยะ ห่างไกลจากกิเลส พยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์บ่อยๆเราก็จะเห็นการทรงความว่างเป็นอย่างนี้ ใจที่เห็นขันธ์ห้าใจที่รอบรู้ในขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นทางเป็นนั่นอยู่เหมือนกับเราขึ้นบันไดขึ้นถึงตัวเรือน บันได แต่ละขั้นแต่ละขั้นก็จะขึ้นถึงตัวเรือนเขาก็มีราวบันไดควบคู่อยู่ตั้งแต่โน้นตั้งแต่การให้ทานการรักษาศีลแต่เราต้องทำความเข้าใจ การไม่ใช่ว่าการปฏิบัติแบบไม่มีปัญญา ขาดปัญญามันก็ปฏิบัติแบบงมงายศรัทธาแบบงมงาย การเจริญสติรู้จักลักษณะของสติ ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันที่ต่อเนื่อง ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ ถ้าเราไม่สนใจจริงๆก็ยากที่จะเข้าใจ นอกจากบุคคลที่มีความสนใจมีความเพียรเป็นเลิศ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆท่านถือว่าเป็นการสวนเป็นการทวนกระแสกิเลส อย่าไปปิดกั้นตัวเราทุกคนก็มีบุญหมด บุญมากบุญน้อยบุญสมมุติเราก็ทำหลวงพ่อก็พาทำอยู่ตลอดบุญสมมุติบุญวิมุตติการขัดเกลากิเลส ทำอยู่ตลอด มีโอกาสเปิดการเวลาเปิดบุคคลมีบุญจะไม่ปล่อยทิ้ง ค่อยสร้างสะสมคุณงามความดี ไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ การกระทำของเราให้ถึงพร้อมเห็นคนอื่นทำทำมากทำน้อยนี่ก็เป็นของเราเห็นคนอื่นทำแล้วก็พลอยอนุโมทนาสาธุอย่าไปอิจฉาอย่าไปอคติ อย่าเป็นบาปกับจิตใจของเราให้อนุโมทนาสาธุไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับใจของเราเราก็พยายามดับ ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจ บางทีเจริญสติเข้าไปเรื่อยๆกิเลสเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเขาก็ผุดขึ้นมาสารพัดอย่างที่จะมาโต้แย้ง บางคนถ้าเป็นกุศลก็ดีไป บางคนถ้าเป็นอกุศลนี่แย่ต้องแก้ไขรีบแก้ไข ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะบางทีก็ไปอคติคนโน้นอคติคนนี้ด่าคนโน้นด่าคนนี้ ด่าคนโน้นคนนี้ก็ยังไม่พอนะมาวัดก็มาด่าท่านเจ้าคุณว่าไม่พาปฏิบัติสักทีบอกว่างั้น เราต้องบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น อบรมตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์นั้นท่านได้ ค้นพบประกาศเอาไว้หมดแล้ว กิเลสก็ของเราจะไปเที่ยวให้คนอื่นเขาละให้ก็ไม่ได้ ตื่นขึ้นมาเรารีบดูรีบแก้ไขเรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความรับผิดชอบเรามีความเสียสละหรือว่าเรามีความเห็นแก่ตัว สูงขึ้นไปเราก็จัดระบบระเบียบความเกิดความดับของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมเขาเป็นอย่างไร ใจเริ่มก่อตัวอย่างไรใจเริ่มเกิดอย่างไรความคิดผุดขึ้นมาได้อย่างไร สนุกออกถ้าเรารู้จักแก้ไขรู้จักพิจารณามีความสุขว่ากิเลสตัวไหนจะมาเล่นงานเรา อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งเสียดายเวลา เวลาโน่นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำ ถ้าไม่รู้จักแก้ไขตัวเราไม่รู้จักสอนตัวเราอย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่เกิดประโยชน์ พูดจนปากเปียกปากแฉะถ้าไม่ไปทำก็เหมือนเดิม ถ้าคนจะเอาโน่นเจริญสตินี่แหละเป็นครูบาอาจารย์สอนใจของตัวเอง ลักษณะของสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้การขัดเกลากิเลสเป็นงี้การละกิเลสเป็นอย่างนี้ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ รู้จักแนวทางแล้วก็ตั้งแต่ตื่นขึ้นมารีบขวนขวายฝักใฝ่สนใจในการดูในการรู้ สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ไม่เข้าใจมาถามครูบาอาจารย์ มาศึกษารู้จักวิธีแนวทางแล้วก็ไปปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจหมดความสงสัยหมดความลังเล มีแต่จะขัดเกลากิเลสออกจากใจของตัวเราไปที่ไหนก็ถามใจตัวเองว่า ใจของเราขณะนี้เป็นอย่างไรกายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรภาษาธรรมท่านว่าอย่างไร เราหมั่นพร่ำสอนตัวเราอยู่ตลอดเวลานั่นแหละท่านถึงว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ตนคือสติปัญญาเป็นที่พึ่งของใจ อบรมใจใจเกิดกิเลสก็ละกิเลสเจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทนแก้ไขตัวเราสร้างความอ่อนน้อมถ่อมตนสร้างความหนักแน่นให้ปรากฏขึ้นที่ใจสร้างความเสียสละสร้างความอดทน จนเป็นเลิศมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันก็ต้องพยายามนะ โอกาสเปิดการเวลาเปิดอย่าปล่อยเวลาทิ้ง สูงขึ้นไปเราก็ขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราให้หมดจดตั้งใจรับพรกัน